同学们你们好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเนื้อเรื่องในบทที่สี่กันนะคะ 唐人街的国庆节ถ้าเรียนพร้อมแล้วเรียนเปิดหนังสือตามหนังสือได้เลยค่ะ ถ้าเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราเริ่มจากหัวเรื่องของเราเลย 唐人街นะคะ 唐人นะคะ 唐人街คือถนนเยาวราช ถนนเยาวราช หรือถนนคนเดินนะคะ เตอแปลว่าของหรือที่ กัว กัวชิ่งเจีย กัวชิ่งเจียแปลว่าวันชาติจีน สือเย่อียื่อสือแปลว่าสิบ เย่แปลว่าเดือน อีแปลว่าหนึ่ง ยื่อแปลว่าวัน สือเย่อีรื่อก็คือ วันที่หนึ่งเดือนสิบก็คือหนึ่งตุลาคมนะคะหนึ่งตุลาคมชื่อ ชื่อตัวนี้แปลว่า ใช่ เป็น คือ ชื่อจงกัว จงกัวแปลว่าประเทศจีนนะคะ十月一日是中国的的แปลว่าของหรือที่ เตอกัวชิ่งเจีย กัวชิ่งเจียแปลว่าวันชาติจีนนะคะ十月一日是中国的国庆节วันที่หนึ่งเดือนสิบเป็นวันชาติจีนของประเทศจีน เจ้อ เจ้อแปลว่านี่หรือนี้ เจ้ออี้เทียนนะคะ เจ้ออี้เทียนแปลว่าวันนี้ วันนี้ก็คือวันนี้ในที่นี้ก็คือในวันที่หนึ่งเดือนสิบเนี่ยค่ะ วันชาติจีนเนี่ยทำไมคะนักเรียนมาดูนะคะ ถังเหริน ถังเหรินเจีย ถนนเยาวราช สร้าง บน บนถนนเยาวราชทำไมคะ เต้าชู่ คำศัพท์ของเราทุกที่ทุกหนทุกแห่ง โต โตแปลว่า ทั้งหมด ทั้งนั้นทั้งสิ้นล้วนเป็น โตอะไรคะ กั้ว กั้วตัวนี้แปลว่าแขวน กั้วเจอ เจอแปลว่ากำลัง กำลังแขวน แขวนอะไรคะ หง หงแปลว่าแดง หง หงเติงหลง นะคะ หงเติงหลง ถังเหรินเจียสร้างเต้าชู่โตกั้วเจอหงเติงหลง ทำไมคะ บนถนนเยาวราชทุกหนทุกแห่งทุกที่เนี่ย ทั้งหมดแขวนกำลังแขวนไปด้วยโคมไฟสีแดงนะคะ เหอ ดูเหอ เหอตัวนี้แปลว่าและ เหออะไรคะ เหอเก้อชื่อเก้อย่าง หลากหลายรูปแบบ เตอ เตอแปลว่าของหรือที่ เตออะไรคะ จงกัวเจีย จงกัวเจียคือเชือกถักจีนนะคะ เชือกถักจีน ถอถุงเนาะ เชือกถักจีนนะคะ เฟยฉางเพี้ยวเลี่ยง เฟยฉางแปลว่ามากๆนะคะ เฟยฉางเพี้ยวเลี่ยง เพี้ยวเลี่ยงแปลว่าสวยงาม ดังนั้นเฟยฉางเพี้ยวเลี่ยงก็คือสวยงามมากๆ หน้าต่อมานะคะ เจีย เจียแปลว่าถนน คำศัพท์ของเราค่ะ เจียช่าง สร้างแปลว่าบนหรือขึ้น ดังนั้นเจียช่างก็คือบนถนนทำไมคะ เหยินเหินตัว เหยินแปลว่าคน เหินตัวแปลว่าเยอะมาก ดังนั้นเจียช่างเหยินเหินตัวก็คือบนถนนคนเยอะมาก โยเตอ โยเตอ โยแปลว่ามี เตอแปลว่าของหรือที่ แต่สองคำนี้รวมกันแปลว่ามี มีบาง มีบางอะไร โยเตอผินฉางเจอ เจอแปลว่า กำลัง ทำไมคะ มีบางคนเขาพูดถึงคนอยู่ เพราะว่าเจียสร้างเหรียญเห็นตัวบนถนนเนี่ย คนเยอะมากโยเตอร์ผินฉางเจอเสี่ยวชื่อ มีบางคนกำลังชิมอาหารว่างนะ มีบางคนกำลังชิมอาหารว่าง โยเตอ โยเตอ มีบาง มีบางคนทำอะไรคะ เจิ้งจ้าย เจิ้งจ้ายสองคำนี้แปลว่ากำลัง จุดๆๆอยู่ กำลังทำอะไรคะ ใหม่ ใหม่แปลว่าซื้อ โยเตอเจิ้งจ้ายใหม่จี้เนียนผิน มีบางคนกำลังซื้อของที่ระลึกอยู่ ฟั่นเตี้ยน ฟั่นเตี้ยนแปลว่าร้านข้าว นะคะ ฟั่นเตี้ยนแปลว่าอะไรคะ เหมือน เหมือนแปลว่าประตู เฉียน เฉียนตัวนี้แปลว่าก่อน นะคะ หรือว่าข้างหน้า นะคะ เฉียนตัวนี้แปลว่าก่อนหรือข้างหน้า ฟั่นเตี้ยนเหมือนเฉียนก็คือหน้าประตูร้านข้าวทำไมคะ ไผ่เจอ ไผ่เจอ นะคะ ไผ่ตัวนี้ นะคะ อยู่คู่กับคำว่าตุ้ย นะคะ ไผ่ตัวนี้อยู่คู่กับคำว่าตุ้ย นะคะ สองคำนี้แปลว่า เข้าแถว นะคะ ไผ่ตุ้ยแปลว่าเข้าแถวนะคะ ไผ่เจอฉางฉาง ฉางฉางแปลว่ายาว ยาวยาว เจอแปลว่ากำลัง นะคะ เตอแปลว่าของหรือที่ ทำไมคะ ที่หน้าประตูร้านข้าว กำลัง เข้าแถวยาวๆนะคะ กำลังเข้าแถวยาวๆ เข้าแถวทำอะไรนักเรียนดู นะคะ เหรินเมิน เหยินเมินก็แปลว่าพวกคน พวกคนทำไมคะ โต โตแปลว่าทั้งหมด ทั้งนั้น ทั้งสิ้นนะคะ ล้วนก็ได้นะคะ เติ่ง เติ่งแปลว่ารอ เติ่งเจอ กำลัง กำลังรออะไรคะ เติ่งเจอชื่อ ชื่อแปลว่ากินนะคะ จง จงอะไร จงกัวใช่ นะคะ กัว ใช่ จงกัวใช่ นะคะ นักเรียนดูแป๊บหนึ่งนะ นะคะ จงกัวใช่ตัวนี้แปลว่าอาหารจีน จงกัวใช่เนอะล่ะ นะคะ เนอะแปลว่าล่ะนะคะ人们都等着吃中国菜呢ก็คือพวกคนเนี่ยทั้งหมดรอทำไมคะกำลังรอที่จะกินอาหารจีนอยู่ละนะคะ นะคะ ควายขั้น ควายตัวนี้แปลว่ารีบหรือเร็ว ขั้นแปลว่าดู ควายขั้นรีบดูดูเร็วนะคะอี้ฉิน อี้ฉินแปลว่าหนึ่งกลุ่ม นะคะอี้ฉินเหยิน เหยินแปลว่าคน เหยินอู่คนที่ทำไมคะคนที่ทำการแสดงทำไมคะเจอ เจอตัวนี้แปลว่ากำลัง อี้ฉินเหยินอู่เจอชื่อจื่อ นะคะอี้ฉินเหยินอู่เจอชื่อจื่อ กั้ว กั้วหลาย นะคะผ่านมานะคะกั้วหลายผ่านมา กั้วหลายเลอ นะคะเลอแปลว่าแล้ว ดังนั้นนะคะดังนั้น ควายขั้นรีบดูดูอะไรคะอี้ฉินเหยินอู่เจอชื่อจื่อกั้วหลายเลอทำไมคะ คนแสดงหนึ่งกลุ่มแสดงอะไรกำลังแสดงสิงโตเนี่ยทำไมคะ คนแสดงสิงโตหนึ่งกลุ่มกำลังผ่านมาแล้วนะคะโยเตอ โยแปลว่ามีเตอแปลว่าของหรือที่แต่พอรวมกันจะแปลว่ามีบาง มีบางคนนะคะโยเตอตา ตาแปลว่าตี นะคะตาแปลว่าตีโยเตอตาเจอ เจอตัวนี้แปลว่ากำลัง โยเตอตาเจอกู่ทำไมคะมีบางคนกำลังตีกลองนะคะมีบางคนกำลังตีกลอง นะคะมีโย มีเตอของหรือที่รวมกันเป็น มีบาง นะคะมีบางคนทำไมคะเชียว เชียวแปลว่าเคาะหรือเดาะใช่ไหมเชียวเคาะอะไรคะเชียวเจอเจอแปลว่ากำลัง เชียวเจอหลัวโยเจอเชียวเจอหลัวมีบางคนกำลัง เคาะค้องอยู่นะคะมีบางคนกำลังเคาะค้องไห ไหตัวนี้แปลว่าและยัง และยังอะไรคะ ไห ไห ไหอะไร ไหโย เตอ นะคะ โยเตอแปลว่ามีบาง ไหโยเตอชุย ชุยแปลว่าเป่า เจอแปลว่ากำลัง ไหโยเตอชุยเจอหลาปา และยังมีบางคนกำลังเป่าแตรนะคะ มีบางคนกำลังเป่าแตร ซือจื่อฮวนควายนะคะ ซือจื่อสิงโต ฮวนควายเบิกบานใจ ซือจื่อฮวนควายเตอ เตอตัวนี้แปลว่าอย่าง เตอเที่ยว หลาย นะคะ เที่ยวหลาย เที่ยวหลาย เที่ยวชี่ นะคะ เที่ยวหลาย เที่ยวชี่ ตัวนี้ก็คือ กระโดดไปกระโดดมา นะคะ ทำไมคะ ชื่อจื่อฮวนควายตัวเที่ยวหลายเที่ยวชี่ ทำไมคะ สิงโตกระโดดไปกระโดดมาอย่างเบิกบานใจ นะคะ เจิน เจินตัวนี้แปลว่าจริงๆ เจินโย โยแปลว่ามี อี้ซือ นะคะ อี้ซือแปลว่าความหมาย เจินโยอี้ซือก็คือมีความหมายจริงๆ เสี่ยว เสี่ยวตัวนี้แปลว่าเล็กค่ะ เสี่ยว เผิงโย เผิงโยแปลว่าเพื่อน เมินนะคะ เมินแปลว่าพวก เสี่ยวเผิงโยเมินก็คือพวกเพื่อนๆตัวเล็กๆเนี่ยทำไมคะ เกิน เกินตัวนี้แปลว่ากลับนะคะ เกินจ้าย จ้ายแปลว่าอยู่นะคะ หรือกำลังจุดๆๆอยู่นะคะ เกินจ้าย เกินจ้ายอะไร ชื่อจื่อ ชื่อจื่อโฮเมียน โฮเมียนแปลว่าด้านหลังนะคะ โฮเมียนแปลว่าด้านหลัง ดังนั้น เสี่ยว เสี่ยวเผิงโยเมินเกินจ้ายชื่อจื่อโฮเมียน ก็คือพวกเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ตามอยู่ข้างหลังของสิงโตนะคะ ตามอยู่ด้านหลังของสิงโต เผ่าเจอ เผ่าแปลว่าวิ่ง เจอแปลว่ากำลัง เผ่าเจอกำลังวิ่ง เซี่ยวเจอ เซี่ยวแปลว่าหัวเราะ เจอแปลว่ากำลัง ดังนั้นเผาเจอเซี่ยวเจอ ก็คือกำลังวิ่ง กำลังหัวเราะ เกาซิ่ง เกาซิ่งแปลว่าดีใจ เกาซิ่งจีเลอนะคะ จีแปลว่าที่สุด เลอแปลว่าแล้ว เกาซิ่งจีเลอก็คือดีใจที่สุดแล้ว กัวชิ่งเจีย กัวชิ่งเจียวันชาติจีน กัวชิ่งเจียเจ้อนะคะ เจ้อแปลว่านี่หรือนี้ เจ้ออีเทียนนะคะ เจ้ออีเทียนก็คือในวันนี้นี่แหละนะคะ วันนี้ กัวชิ่งเจียเจ้ออีเทียน วันชาติจีนวันนี้ทำไมคะ ถังเหรินเจีย ถนนเยาวราช หรือถนนคนเดิน เจิ้น เจิ้นแปลว่าจริงๆ เจินเย่อนะคะ เจินเย่อเน่า นักเรียนดูคำนี้นะคะ คำว่าเน่านะ เจินเย่อเน่านะคะ กัวชิ่งเจียเจ้ออี้ เอ่อ กัวชิ่งเจียเจ้ออี้เทียน ถังเหรินเจียเจินเย่อเน่า เย่อเน่าสองคำนี้แปลว่าคลึกครื้นนะคะ ดังนั้นประโยคนี้ วันชาติจีนวันนี้ ถนนเยาวราชคลึกครื้น
หลังจากที่นักเรียนดูคลิปจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปเนื้อเรื่องนะคะ ส่งเข้าไปในอัลบั้มส่งงานครั้งที่ สิบแปด นะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียน อย่าลืมทำงานค้างส่งเราซื้อนะคะ